ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่กลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เพื่อเลิงประเทศชาติไทยทวีมีใจชโย ชัยโย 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 พี่น้อง กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ กองทัพธรรมผู้รักชาติทุกท่าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การวินิจฉัยกรณี นางยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยวินิจฉัยว่านางยิ่งลักษณ์ผิดด้วยทั้งคุณธรรมและกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย เพราะฉะนั้น ข้าราชการทั้งหลาย ที่รอตัดสินใจว่า ให้ถือกฎหมายเป็นหลัก เวลานี้ชัดเจนแล้วแก๊งทรราชยิ่งลักษณ์ละเมิดทั้งคุณธรรมทั้งกฎหมายปกติและกฎหมายรัฐธรรมนูญ ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่ข้างรัฐบาลอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นตำรวจพลเรือนหรือทหารขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้เราจะพบกับพลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์นะคะ เมื่อกี้ท่านพลเอกปรีชาพูดเข้มแข็งชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ในห้วงเวลา นับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมจนทั้งถึงวันนี้ วันที่ 7 3 วันที่ผ่านมา นับว่า เป็น 3 วันที่ดีที่สุด สำหรับ พี่น้อง ของพวกเรา ที่ปฏิบัติการ เพื่อจะยึดคืนอำนาจอธิปไตยกลับมาสู่ปวงชนชาวไทย พี่น้องครับเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมผมขออนุญาต พูดถึงเรื่องบางเรื่อง ที่ ไม่มีใครพูดถึง แม้ทั้งสื่อมวลชน ของปวงชนชาวไทยเองก็ตาม สิ่งนั้นก็คือเมื่อวันที่ 5 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ได้ขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ องค์ที่ 9 ใน ราชวงศ์จักรี และทรงได้ครองราชสมบัติเรื่อยมา จนกระทั่งถึงเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 เป็นเวลายาวนานถึง 64 ปี พี่น้องทราบไหมครับว่า 64 ปีนี้ เป็นปีแห่งประวัติศาสตร์โลก เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงครองราชสมบัติเป็นประมุขของประเทศที่ยาวนานที่สุดในโลกครับพี่น้องครับ ยาวนานกว่า พระนางเจ้าอลิซาเบธ ที่สองแห่ง ราชวงศ์อังกฤษอีกครับ ตลอดระยะเวลา 64 ปี ที่ผ่านมา พี่น้องลองหลับตาแล้วนึกดูสิครับว่ามันยาวนานแค่ไหน ในรอบ 64 ปี พระองค์ท่านต้องเผชิญกับอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา เหตุการณ์ต่างๆในประเทศเกิดขึ้นมากมาย แต่ท่านก็ได้ทรงใช้ สติปัญญาพระปรีชาความสามารถของท่านความอดทนของท่าน มุ่งมั่นที่จะให้ ประชาชน ของท่าน ได้ผ่านพ้นความยากลำบาก ที่ไหน มีความยากลำบากที่ไหน ที่ไม่มีความสุขท่านก็จะเสด็จไป แล้วก็ไปปัดเป่าความทุกข์ยากอันนั้นให้กับราษฎรทั้งสิ้น นอกจากนั้น ท่านยังได้พยายาม ที่จะทำให้ประชาชนของเรา ได้มีที่ทำกิน เพราะท่านทรงทราบดีว่าประเทศเรานั้นเป็นประเทศ เกษตรกรเกษตรกรรม ทุกคนต้องการน้ำ ท่านก็พยายามใฝ่ หาความรู้ เช่น สร้างเขื่อนชลประทานบ่อน้ำอะไรต่างๆและที่สุด ถึงกับ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็คือการทำฝนหลวง ซึ่งเป็นที่ แพร่หลายแซ่ซ้องไปทั่วโลก พี่น้องครับนอกจากทางด้าน การเกษตรแล้วท่านยังให้ทฤษฎี เศรษฐกิจพอเพียง ให้กับพี่น้อง ชาวไทยของเรา ให้มีที่ทำกินแต่น่าเสียดายที่ตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาที่อยู่ในระบอบทักษิณมันไม่ได้สนับสนุนในเรื่องนี้เลย ถ้าในระยะ10 ปีที่ผ่านมานี้ ชาวไทยเราทุกคนได้นำเอาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านไปใช้ป่านนี้ คิดว่า คงจะไม่มีคนยากจนและชาวนาก็คงจะไม่ต้องมาเดือดร้อนถึงปัจจุบันนี้ครับ นอกจากทางด้านเศรษฐกิจแล้วทางด้านการเมือง พี่น้องก็คงจะทราบนะครับว่า ในประเทศไทยเรานั้น นับตั้งแต่รัชกาลที่7คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมอบราชอำนาจให้กับปวงชนชาวไทยเนี่ย แล้วก็ ระบอบประชาธิปไตยก็ นำมาใช้ในประเทศเรา ได้เลือกตัวแทนขึ้นมา เพื่อบริหารประเทศ เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวแทน ของพวกเราที่เราเลือกกันมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2475 มาเนี่ย ต่างไม่ได้เป็นตัวแทนของเราเลยมันไม่มีเคยมีความสำนึกว่าตัวเองคือผู้แทนของปวงชนชาวไทย ที่ลงคะแนนเลือกเข้ามา กลับ มาถึงก็มากอบโกย ผลประโยชน์ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยทั่วไป เกิดปัญหาคอร์รัปชัน มากมาย พัฒนาการปกครองไปเรื่อยๆ จากระบบประชานิยมมาเป็นทุนนิยมมาเป็นทุนสามาน จากทุนสามานก็มาเป็นเผด็จการ เพื่อที่จะปกป้อง ธุรกิจของพวกมัน และสุดท้าย เกือบไปจากเผด็จการนี่เกือบเป็นทรราช เพราะถ้าใครขัดขวางมัน มันก็จะสั่งทำร้าย คุกคาม ใช้อำนาจเถื่อนจัดการจนบาดเจ็บล้มตายกันไป ดังที่ได้ทราบกันอยู่ ยิ่งในด้านการต่างประเทศพระองค์ท่าน มีชื่อเสียงกระจายไปทั่วโลก และแม้กระทั่งประเทศที่ไม่มีการปกครอง โดยมีประมุขที่เป็นพระมหากษัตริย์ก็ยังเคารพนับถือพระองค์ท่าน เช่นประเทศจีนเป็นต้น ประเทศรัสเซีย ทั้งจีนและรัสเซียนี่ ต่างบอกว่าพระองค์ท่านเป็น กษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกครับ ถึงตั้งชื่อได้ว่าเป็น King of the King นี่คือต่างชาติที่มองมายังพระองค์ท่าน แต่ไอ้ของเราเองกลับมีไอ้พวก หนักแผ่นดิน ไม่รู้คุณค่า พี่น้องทราบไหมครับว่า ในสมัยหนึ่ง ที่ มีการต่อสู้กันทางด้านลัทธิ ระหว่างลัทธิเสรีนิยมกับลัทธิ คอมมิวนิสต์ ประเทศรอบบ้านเรานี่เป็นคอมมิวนิสต์หมด ไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมรเวียดนาม และแม้กระทั่งตอนใต้ของเรา ก็ยังมีคอมมิวนิสต์อยู่ตามแนวชายแดนของ ประเทศมาเลเซีย มีประเทศเราที่รอดพ้น จากเงื้อมือของ ระบบคอมมิวนิสต์ได้ เพราะอะไร ผมได้เคยตอนที่รับราชการอยู่ ผมได้เคยวิเคราะห์ปัญหานี้ในการปราบปรามคอมมิวนิสต์ มีอยู่ปัญหาหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันเดียว ที่ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ให้การเคารพสักการะบูชาอย่างสุดซึ้ง ไม่มีใครที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปจากประชาชนชาวไทยได้เลย เพราะฉะนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น หรือในสมัยนี้ ก็ไอ้พวกเก่าๆที่มันหลบหนีมาแล้วตอนนี้มันก็มาห้อมล้อม อยู่กับไอ้ระบอบทักษิณเนี่ย มันรู้มันก็รู้ ว่าสถาบันกษัตริย์เป็นอุปสรรคสำคัญที่ขวางมันไม่ให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐในประเทศไทยของเราได้ มันจึงพยายามที่จะทำลาย ความสัมพันธ์อันนี้ ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน ดังที่พวกเราได้รับทราบกันทั่วไปนะในต่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานหรือภาคเหนือ ซึ่งพวกเราคงจะทราบดีว่ามันทำยังไง และแม้กระทั่งในเมืองเอง ก็พยายามใช้สื่อ ออนไลน์ต่างๆ ดูถูกดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอยู่เสมอ ที่เป็นข่าวกันเนืองๆอันนี้แหละ คือเหตุผล สำคัญ ของไอ้พวกระบอบทักษิณที่มันต้องการที่จะแยกทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เรา แต่เดชะบุญมันเป็นกำลังส่วนน้อย กำลังส่วนน้อย แต่มันน้อยก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในหมู่ข้าราชการ ในหมู่ตำรวจในหมู่ทหาร ข้าราชการพลเรือนที่รู้เห็นเป็นใจกับมันไม่ดำเนินการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมันน่าเสียใจ แต่อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่คือพวกเราก็ยัง ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ ครับดังนั้นในวันที่ 5 ที่ผ่านมาเราจึงเห็นมวลหมู่มหาประชาชน ได้มาพร้อมใจกันแต่งชุดเหลืองแล้วก็มาถวายพระพร ให้กับท่าน ดังนั้นก็ พวกเราก็ร่วมด้วยแล้วก็ได้เห็นกับตาแล้ว พี่น้องครับต่อไปนี้ จะเป็นการ เข้าสู่ห้วง ของการแย่งคืน ประชาธิปไตยให้กลับมาอยู่ในเงื้อมือของพวกเรา ผมจะอ่าน พระ ราชเลขา พระราชหัตถเลขาของ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7ให้ฟังว่า เป็นอย่างไรแล้วค่อยๆคิดไปนะฮะ ค่อยๆคิดไปตามลำดับว่าเป็นยังไงนะครับ ท่านตอนหนึ่งท่าน ได้ตรงพระราชหัตถเลขาไว้ว่า ข้าพเจ้า มีความเต็มใจ ที่สละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎร โดยทั่วไป ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปพระราชอำนาจของท่านที่มีท่านมอบให้กับประชาชนโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า ไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้ามีเนี่ย ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด ให้แก่คณะใด โดยเฉพาะ เพื่อที่จะนำไปใช้อำนาจนั้น โดยสิทธิ์ขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร นั่นหมายความว่าท่านได้ทรงมอบอำนาจของท่านให้กับพวกเรา แต่พวกเรา ได้มอบอำนาจของพวกเราเองให้กับบุคคล คือการเลือกตั้ง และไอ้บุคคลพวกนี้ ก็ ไม่ได้ทำตามที่ท่านได้ปรารถนาที่จะให้เป็น